เล่าถึงตอนไปขี่ม้าหน่อย รู้สึกว่าคือหนูอะ เล่นกีฬามาหลายอย่าง เพราะว่าคุณพ่อชอบให้เล่นกีฬาแบบว่ามันจะได้ออกกำลังกายแล้วก็สุขภาพดีอะไรอย่างนี้หนูก็เลยเล่นมาหลายอย่าง อ่ะแล้วก็หลังจากว่ายน้ำเสร็จใช่ไหมคะก็เปลี่ยนมาเป็นตีกอล์ฟ เออใช่ก็ไม่ได้ไปแข่งหลายที่เหมือนกัน แล้วก็ได้มาหนึ่งถ้วยรางวัล <laughs> ตีกอล์ฟเป็นกีฬาที่รู้สึกว่าสำหรับหนูยากมากเลย แบบมันเป็นกีฬาที่แบบมันต้องจำถึง แบบจำทุกส่วนในร่างกายต้องจำอะไรเงี้ยแล้วก็แต่ละไม้ก็ไม่เหมือนกัน ใช่ เออตีกอล์ฟก็ได้มาหนึ่งถ้วยรางวัลตอนนั้นที่ไปแข่งกับโครงการแล้วก็ อืม ใช่แล้วก็แข่งแค่สองสามครั้งเองมั้งสี่สี่ห้าครั้งไม่รู้เหมือนกันจำไม่ได้ แต่ว่าโหกีฬากอล์ฟเป็นอะไรที่เหนื่อยมากทุกคนเพราะมันต้องเดินแล้วก็ต้องแบกถุงกอล์ฟแล้วก็ มันอากาศมันร้อนด้วยใช่ ต้องใส่แขนยาวขายาว แล้วด้วยความที่อากาศร้อนแล้วยิ่งใส่แขนยาวขายาวก็แบบยิ่งร้อนเข้าไปใหญ่แต่ว่ามันต้องใส่เพราะว่าเดี๋ยวจะไหม้แดดนะคะ แต่ว่าสิ่งที่หนูชอบที่สุดในการตีกอล์ฟก็คือ ขับรถกอล์ฟค่ะ <laughs> ชอบขับรถกอล์ฟมากเลย <laughs> แล้วก็เออหนูว่าตรงพัต หนูว่าสำหรับหนูที่ง่ายที่สุดตีกอล์ฟก็คือพัต แต่ว่าพัตมันพัตยากอยู่นะ หลังจากตีกอล์ฟเสร็จก็เปลี่ยนมาเป็นอะไรแบดมินตันใช่แบดมินตันก็ได้ไปแข่ง หลายที่อยู่แล้วก็จะได้เลื่อนขั้นเป็นนักกีฬาแล้วเหมือนกัน แต่ว่า หยุดไปก่อนเพราะว่ามาเข้า cgm48 ค่ะ แล้วก็หลังจากตีแบดเสร็จก็ มาเปลี่ยนมาเป็นขี่ม้ารู้สึกว่ากีฬาที่ชอบที่สุดตั้งแต่เล่นมาก็คือขี่ม้าเพราะว่า เวลาเราขี่ม้ามันจะแบบสมาธิจดจ่อแล้วก็ทุกวันเวลาไปขี่ม้าค่ะก็จะได้ม้าไม่เหมือนกันแล้วม้าแต่ละตัวมันก็จะมีความแบบ แตกต่างกันเขาเรียกอะไรม้าตัวนี้วิ่งเร็วม้าตัวนี้ตัวใหญ่ตัวเล็กม้าตัวนี้แบบว่าเก่งด้านนี้เก่งด้านนู้นอะไรอย่างงี้ม้าตัวนี้ฟังง่ายแบบพูดง่ายอะไรอย่างงี้ม้าตัวนี้แบบว่าบังคับยากอะไรอย่างงี้หนูรู้สึกว่าแบบมันเป็นกีฬาที่เราต้องคาดเดา แบบเขาเรียกอะไรปรับตัวกับม้าใหม่ทุกวันอะไรอย่างงี้หนูก็เลยรู้สึกว่ามันเป็นกีฬาที่สนุกแล้วก็ ที่หนูได้ไปเรียนขี่ม้าเพราะว่าหนูเป็นคนชอบนั่งหลังค่อมแล้วคุณพ่ออยากให้นั่งหลังตรงก็เลยให้ไปขี่ม้าค่ะเพราะมันจะทำให้หลังตรงด้วย ใช่ แล้วก็ประมาณนั้นแหละค่ะ แล้วก็ถ้าอยู่ในโรงเรียนก็ได้เล่นทั้งปิงปองแชร์บอลบาสเกตบอล ฟุตบอล <coughs> ใช่ เคยยิงปืนไหม ไม่เคยค่ะ เคยแต่ยิงธนูค่ะ อ่ะ เคยยิงปืนเล่นยิงปืนอยู่ แต่ไม่ใช่ยิงปืนแบบยิงกระสุนนะ ยิงปืนแบบบีบีกันอะใช่ที่เป็นแบบลูกสีขาวๆไลฟ์อยู่นะคะ เคยออกรอบกับพี่เจไหม เหมือนจะเคยนะ เคยไปแค่พัดเองมั้งจำไม่ได้อ่ะ ตอนเป็น CGM48 ได้เล่นกอล์ฟไหมบ้างไหม เคยแค่ครั้งเดียวค่ะที่ไปตีกับพี่เจ ขี่ม้ามานานหรือยัง สักพักหนึ่งค่ะ ไม่ถือว่านาน ก็แบบประมาณหนึ่ง แต่ว่าตอนนี้ก็ยกตัวได้แล้ว เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งก็จะขึ้น canter ค่ะ อ่ะหนูจะบอกทุกคนว่าหนูเล่นวิ่งวิ่งด้วยค่ะทุกคน อยู่ที่โรงเรียนหนูเป็นนักกีฬาวิ่งแข่งด้วย ใช่ หนู วิ่งเร็วทั้งในห้องทั้งหมดมี 25 คน วิ่งเร็วเป็นอันดับ 3ไม่ก็4นี่แหละของห้องรวมผู้ชายด้วยนะคะ แต่ถ้าไม่นับผู้ชายเนี่ย ถ้านับแค่ผู้หญิงอ่ะหนูวิ่งเร็วที่สุดในห้องค่ะทุกคน <laughs> ชอบเล่นปีนผาด้วย แล้วก็ชอบโดดหอ แล้วก็ใช่โดดหอ ชอบปีนผา มันจะมีงานแบบเวลามันมีงาน เทศกาลแบบฤดูหนาวอะไรอย่างงี้ คุณยายก็จะชอบพาไปแล้วมันก็จะมีโดดหอ ใช่แบบที่มันเป็นหน้าผาหอสูงๆแล้วก็แบบโดดสลิงลงมา อันนั้นหนูชอบเล่นมากเลย แล้วก็มีปีนผาก็ชอบ ชอบหลายอย่างเลยอะ อ่ะหนูเคยเล่นเซิร์ฟด้วยนะทุกคน ตอนนั้นที่ไปสวนน้ำหนูก็เคยเล่นเซิร์ฟ สนุกชอบเซิร์ฟเหมือนกัน เซิร์ฟก็ชอบ แต่ว่ามีโอกาสเล่นแค่ครั้งเดียว ถ้ามีโอกาสก็อยากไปเล่นเซิร์ฟอีกค่ะ ใช่ แต่ว่าตอนนั้นที่เล่นยังยืนไม่ได้นะ แค่แบบนั่งแล้วก็นอน อยากลองแบบยืนอยู่ ใช่ แล้วก็มีกีฬาอะไรอีกอะ ที่หนูเคยทำมาแล้ว โอ้ หนูลองกีฬามาเยอะมากเลย บัลเล่ต์นี่ถือเป็นกีฬาไหม ก็ถือ ไม่ถือเป็นกีฬาหรอกเนาะ ที่หนูอยากไอซ์สเก็ตหนูก็เคยเล่น แต่ว่าไม่เคยเล่นจริงจังอะแค่แบบเล่นเอาสนุกเฉยๆ ถ้ากีฬาที่หนูอยากลองมากที่สุดตอนนี้ก็จะมีไอซ์สเก็ตค่ะ ใช่ ถ้าหนูอยากลองมากๆก็ไอซ์สเก็ต มันดูน่าสนุกดีอะ แล้วก็กิจกรรมที่อยากทำมากที่สุดตอนนี้ก็คือดำน้ำค่ะ อยากดำน้ำดูปะการังแบบดำน้ำแบบถังออกซิเจนอะไม่ใช่แบบดำน้ำตื้นดำน้ำลึกใช่ ม้าที่หนูชอบชื่ออะไร น่าจะชื่อแพนด้ามั้งคะ ใช่ ชอบแพนด้า อุ้ย กีฬาอีกอย่างหนึ่งที่หนูอยากลองก็คือ มันไม่เรียกว่ากีฬาหรือเปล่า ไม่รู้มันเรียกว่ากีฬาไหมที่มันขับมอเตอร์ไซค์อะ แข่งมอเตอร์ไซค์ แข่งมอเตอร์ไซค์แล้วก็ขับ รถไม่ใช่รถแบบอันนั้นนะรถแบบคันเล็กๆอะไม่ใช่รถคันใหญ่นะรถแบบคันเล็กมันจะมีเขาเรียกว่าอะไรโกคาร์ทปะไม่แน่ใจ แล้วก็มีรถมอเตอร์ไซค์ที่อยากลอง ขับมอเตอร์ไซค์แต่อายุหนูน่าจะยังไม่ถึง <laughs> ต้องรอก่อน ใน CGM ใครวิ่งเร็วสุดน่าจะพี่ปิงนะพี่ปิงวิ่งเร็วมาก